ยิ้มไม่เจ้าเล่ห์จ้ายิ้มแบบน่ารัก ยิ้มแบบดีๆอ่ะ ไปกินข้าวไปกินสลัดกับเพื่อนอ่ะ <coughs> อ๋อขอบคุณสำหรับหมวกเด็กดีนะคะ นี่เดี๋ยวจะไปสระผมนะเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวนี้หนูหาใช่ป่ะว่าแบบร้านสระผมใกล้ฉัน ร้านนวดเขารับสระผมด้วยแถวนี้ พวก แบบเล็กมัสซาจอะงงอะ เป็นทำทุกอย่างแหละ หราทาทาจ้าแปลว่าอะไรอะ แปลว่าอะไรอะ ทาทาแปลว่าอะไรอะทุกคน <coughs> เฮ้ยคุณจะพูดทำไมครับ พูดทำไม พูดทำไม ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่จริงทุกคนคุณลุงหลอนและฝันและเนี่ยฝัน คิดถึงแล้วฝันไง เด็กหายไปฝัน หนูโอ๊ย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  หนูต้องแหกตาปะวะจะติดอะ นั่น อะไรเนี่ยพี่ ไม่รู้ นี่หนูซื้อมาจากไหน TikTok นะคะทุกคน เติมขนตา จึง <coughs> โอ้ยลุง ที่คุณลุงโทรมาหนูไม่เห็นจะบอกใครเลยอ่ะ บอกทำไมเนี่ย ไม่ก็หนูสงสัยไงทุกคน สงสัยว่า เอ๊ะ เขาหยุดได้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาจะไม่เที่ยวแล้วอย่างเงี้ย <coughs> สรุปก็คือนอนนะคะ นอนทั้งวันอะ ทุกคนลุงเขานอนทั้งวันอะ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน นอนแล้วนอนอีกอะ เอาแต่นอนนะคะชีวิต ถ้าเขาไม่ทำงานนี่เขาเอาแต่นอนเลยอะ ไม่ทำอะไรแล้วอะ แต่ก็ไม่ผิดนะดีละนอนไป <coughs> วันแข่งเวลาพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวพี่เนี้ยเดี๋ยวหนูจะมาขึ้นในสตอรี่นะคะเพราะว่า หนูงงอะเมื่อวานหนูบอกแล้วใช่ป่ะว่ากี่โมงแต่หนูลืมแล้วอะพรุ่งนี้หนู PK 3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มนะ ลืม อ๋อได้ค่ะ หนูก็พาลุงเที่ยวสิโอ้โหทุกคน อย่าเลย เพราะว่า คุณลุงนะคะพอมาเที่ยวนะคะก็จะชอบ เพิ่มผู้ควบคุมก่อน ชอบสั่งนะคะ ผมไม่เผาคุณครับคุณนิกกี้ผมไม่เผาคุณครับ ฮัลโหลลาล่า ฉันนั่งแต่งหน้าอยู่ที่ เอ็มสเฟียร์ เสร็จ อุ๊ย แต่ว่าเดี๋ยว ได้ปะวะได้ละ ล่าสุดนั่งดูหนูตีเขาแต่จริงแต่ละวันที่หนูมาไลฟ์อะมันไม่เคยเหมือนเดิมเลย หนูมีกิจกรรมใหม่ๆมาให้ทุกคนดูตลอด หนูอยู่ไอ SVIP 2คุณลุงเขาอยู่โต๊ะ อีกโต๊ะหนึ่งโต๊ะข้างๆแบบ ข้างๆอะ เพราะว่าหนูไปก่อนเข้าใจปะ เออหนูไปกับเพื่อนหนูไม่ได้จะไปกับเขา แล้วเขาก็มาอะไรอย่างเงี้ยมียูดิงมีอะไรหนูก็อ้าวทักก็ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ไม่สนใจอะไร เสร็จปุ๊บแบบว่า หนูเดินไปใช่ไหม ผู้หญิงคนหนึ่งก็รีบออกตัวเลยว่า ชอบผู้หญิงค่ะ <laughs> หาปะ เบา เบาแล้ว ชอบผู้หญิงค่ะนี่ก็บอกว่าอ๋อไม่ได้อะไรค่ะ ฮาวะ <coughs> เสร็จแล้วมั้ง ไม่ได้เผาลุงทุกคนอันนี้คือฮาแบบ ฮาที่เขาบอกก่อนนะแล้วยังไม่ได้ถามเขาเลย อย่าลองนะคนเนี้ยโอ้ยไม่มีอะร้องไห้ร้องไห้เลย ไม่มีไม่มีไม่มี ชวนพี่นิกกี้ขึ้นหน่อยเดี๋ยวนะ อ๋อเขา ขอขึ้น ไม่อยากจะให้ขึ้นเลยเดี๋ยวก็มาเผาอะไรเราอีกอะ
เบาเบา เบาด้วยเบาด้วย
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า
นวดจ้า
เอ้ยอยากนวดอะ
นวดให้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรนวดแล้วคุณก็บอกว่าคุณเมื่อยเอง
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าอะเอาป่ะ
เดี๋ยวผมนวดรถคุณให้อะ
เบา
เอาไหมอะ
บีมเบาหน่อยเบาหน่อย
อย่านะอย่าให้เดินผ่าน
บีมเบาได้เบา
เบาอะไรเบาอยู่แล้ว
ไปไหนจ้าไปไหน
เบาอยู่แล้วทุกคนใช่ไหม ไปร้านจันไปกินข้าวค่ะไปกินข้าว
ฮะ โอ้ไปกินข้าวแต่งตัวสวยอย่างนี้เลยเหรอบีม อืม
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 ขอบคุณที่ชมนะ ตอนแรกจะเอาเสื้อคลุมมาแล้วลืมนะคะทุกคนหนาวเลยอะ หนาวเลย <coughs>
อ๋อโอเคจ้าไปนวดก่อนนะจ้าเกรงใจคนอื่น
อ๋ออยาก ได้จ้านวดให้สบายนะจ้าเดี๋ยวจะไปสระผมแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน
จ้าจ้า FC บ๊ายบาย
อยากนวดบ้างอะทุกคนแต่หนูเพิ่งนวดหน้านะแต่ว่าไม่ได้นวดตัว เดี๋ยวนะ ไปกันดีกว่าเราไปสระผมกันดีกว่าเรา นี่นะคะเขาเพิ่งให้มาเป็นแบบว่า น้ำตบอะของแบรนด์เนี้ยเพิ่งไปลอง ดีนะทุกคนดีเลยอะเดี๋ยวจะใช้ เพราะหน้าบิมลอกที่บิมบ่นกับทุกคนอะใช่ปะ วันนี้ไปแบบ ไปลองมาเพราะว่าน่าจะได้หายลอกค่ะ ตัวนี้เป็นไฮยา <coughs> เออนี่นะคะพกแชมพูกับครีมนวดมาสระผมเองนะคะเพราะว่า ทำสีผมไง อ่ะไปเราไป